ทว่าคราวนี้แม่จะระวังไม่สังหารกระต่ายในทันที มันนำเหยื่อที่ยังมีชีวิตกลับมาให้ลูก เพื่อที่พวกมันจะได้ซ้อมล่าเหยื่อดูบ้าง การสอนลูกให้รู้จักวิธีการฆ่าอย่างสะอาดและรวดเร็ว เป็นกระบวนการอันเนิ่นนานที่ต้องลองผิดลองถูก แต่ด้วยการลอกเลียนแบบแม่ พวกมันจะสามารถเรียนรู้กฎแห่งการอยู่รอดในหิมะได้ดีที่สุด